365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 106 พระศาสนจักรเป็นคาทอลิกหรือสากล คำว่าคาทอลิกหรือสากลหมายความว่าอย่างไร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 830 คำว่าคาทอลิกมีความหมายว่าสากล หรืออยู่ทั่วโลก หรือครบครัน พระศาสนจักรเป็นคาทอลิกหรือสากล ในสองความหมาย พระศาสนจักรเป็นคาทอลิกหรือสากล เพราะพระคริสตเจ้าประทับอยู่ในพระศาสนจักร พระเยซูคริสต์เจ้าประทับอยู่ที่ใด พระศาสนจักรคาทอลิกก็อยู่ที่นั่นด้วย ความบริบูรณ์ของพระวรากายของพระคริสต์เจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับศีรษะคงอยู่ในพระศาสนจักรนี้ ซึ่งหมายความว่าพระศาสนจักรรับอุปกรณ์ทั้งหมดที่นำเราไปรับความรอดพ้นตามที่ทรงประสงค์ นั่นคือการประกาศความเชื่อที่ถูกต้องอย่างครบถ้วน ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชีวิต รวมทั้งศาสนบริการตามพระฐานานุกรมที่ได้รับสืบต่อมาจากบรรดาอัครสาวก ในความหมายพื้นฐานเช่นนี้ พระศาสนจักรเป็นสากลในวันเปนเตกอสเต และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปตราบจนถึงวันที่พระคริสตเจ้าจะเสด็จมา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 831 พระศาสนจักรยังเป็นสากล เพราะพระคริสตเจ้าทรงส่งไปสั่งสอนมวลมนุษยชาติ
มนุษย์ทุกคนได้รับเรียกให้เข้ามาเป็นประชากรใหม่ของพระเจ้า ดังนั้น ประชากรหนึ่งและยังคงเป็นหนึ่งเดียวนี้ ต้องแผ่ขยายไปทั่วโลกตลอดเวลาทุกศตวรรษ เพื่อทำให้แผนการพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริง ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว พระองค์ทรงสถาปนาธรรมชาติมนุษย์เพียงหนึ่งเดียว และทรงตั้งพระทัยที่จะรวบรวมบรรดาบุตรของพระองค์ที่กระจัดกระจายไปนั้นเข้ามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันอีกในที่สุด ลักษณะการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นความงดงามของประชากรของพระเจ้านี้ เป็นของประทานขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระศาสนจักรคาทอลิกมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลาที่จะไปให้ถึง เพื่อจะนำมนุษยชาติทั้งหมดพร้อมกับพระพรทุกอย่างที่มนุษยชาติได้รับนั้น กลับเข้ามารวมอยู่ภายใต้พระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นศีรษะในเอกภาพของพระจิตของพระองค์
พระศาสนจักรท้องถิ่นแต่ละแห่งก็เป็นสากลด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 832 พระศาสนจักรของพระคริสตเจ้าอยู่จริงในทุกกลุ่มผู้มีความเชื่อจากแต่ละท้องถิ่นที่มาชุมนุมกันอย่างถูกต้อง พันธสัญญาใหม่เรียกกลุ่มชนเหล่านี้ที่มีความสัมพันธ์กับผู้อภิบาลของตนว่าพระศาสนจักร บรรดาผู้มีความเชื่อมาชุมนุมกันในกลุ่มเหล่านี้โดยการประกาศสอนพระวรสาร และมีการเฉลิมฉลองพระธรรมล้ำลึกการเลี้ยงอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระคริสต์เจ้าประทับอยู่ในชุมชนเหล่านี้ แม้บ่อยๆเป็นเพียงชุมชนเล็กๆและยากจนหรือกระจัดกระจายกันอยู่ในที่ต่างๆ พระศาสนาจักรหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์และสากล รวมกันอยู่ได้เดชะพระอานุภาพของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ 833 เมื่อกล่าวถึงพระศาสนาจักรท้องถิ่นหรือพระศาสนาจักรเฉพาะที่หมายถึงสังฆมณฑล เราก็เข้าใจว่าหมายถึงชุมชนผู้มีความเชื่อและศีลศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง พร้อมกับพระสังฆราชผู้ได้รับศีลบวชสืบตำแหน่งมาจากบรรดาอัครสาวก พระศาสนาจักรท้องถิ่นเหล่านี้จัดตั้งขึ้นตามรูปแบบของพระศาสนาจักรสากล พระศาสนาจักรคาทอลิกหนึ่งเดียวและเป็นเอกลักษณ์ก็ดำรงอยู่ในพระศาสนาจักรท้องถิ่นเหล่านี้ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ 834 พระศาสนาจักรท้องถิ่นเป็นพระศาสนาจักรคาทอลิก อาศัยความสัมพันธ์กับพระศาสนาจักรท้องถิ่นแห่งหนึ่งคือพระศาสนาจักรแห่งกรุงโรมซึ่งเป็นประธานความรัก พระศาสนาจักรทั้งหมดคือบรรดาผู้มีความเชื่อซึ่งอยู่ทั่วไปทุกแห่งจำเป็นต้องมารวมอยู่กับพระศาสนาจักรแห่งนี้เพราะความเป็นผู้นำอย่างเด่นชัด นับตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อพระวจนะของพระเจ้าทรงรับสภาพมนุษย์เสด็จลงมาอยู่กับเรา พระศาสนาจักรทุกแห่งของบรรดาคริสตชนได้ยอมรับและยังถือว่าพระศาสนาจักรซึ่งอยู่ที่นั่นคือที่กรุงโรมเป็นรากฐานมั่นคงหนึ่งเดียวและเป็นพระศาสนาจักรใหญ่ที่สุด จนว่าประตูนรกไม่มีวันที่จะเอาชนะพระศาสนาจักรนี้ได้ตามพระสัญญาของพระผู้ไถ่
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 835 เราต้องระวัง อย่าคิดว่าพระศาสนจักรสากลเป็นผลลัพธ์หรือการรวมตัวกันเป็นสหพันธ์ของบรรดาพระศาสนจักรท้องถิ่น พระศาสนจักรโดยกระแสเรียกและพันธกิจสากล เมื่อหยั่งรากเข้าไปในสภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม สังคม และมนุษยธรรมในส่วนต่างๆของโลก จึงสวมรูปแบบและลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน พระศาสนาจักรที่ร่ำรวยด้วยระเบียบแบบแผนต่างๆ จารีตการประกอบพิธีกรรมหลากหลาย ขุมทรัพย์ด้านเทววิทยาและชีวิตจิตของพระศาสนาจักรในสถานที่ต่างๆ ล้วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน แสดงให้เห็นความเป็นสากลของพระศาสนาจักรที่แบ่งแยกมิได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น
ผู้ใดบ้างอยู่ในพระศาสนาจักรสากล หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ 836 มนุษย์ทุกคนได้รับเรียกให้เข้ามาอยู่ในเอกภาพสากลของประชากรของพระเจ้า ผู้มีความเชื่อในพระคริสตเจ้าทั้งชาวคาทอลิกและผู้อื่นที่มีความเชื่อในพระคริสตเจ้าจึงอยู่ในเอกภาพนี้ด้วยวิธีการต่างๆในที่สุดมวลมนุษย์ทั้งหลายที่พระหรรษทานเรียกให้มารับความรอดพ้นด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ 837 ผู้ที่เข้าร่วมอยู่ในสังคมพระศาสนาจักรโดยสมบูรณ์ก็คือผู้ที่มีพระจิตของพระคริสตเจ้ารับระเบียบการทุกอย่างและวิธีการต่างๆสำหรับความรอดพ้นที่กำหนดไว้ในพระศาสนาจักร และมีสายสัมพันธ์ที่แลเห็นได้ของพระศาสนาจักรกับพระคริสตเจ้าซึ่งทรงปกครองโดยทางพระสันตะปาปาและบรรดาพระสังฆราช สายสัมพันธ์เหล่านี้คือการประกาศแสดงความเชื่อศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและระบอบการปกครองและความสัมพันธ์ของพระศาสนาจักร ถึงกระนั้นผู้ที่แม้จะเข้ามาอยู่ในพระศาสนาจักรแล้วก็ยังไม่รับความรอดพ้น คือผู้ที่ไม่ดำรงอยู่ในความรัก เขาเหล่านี้อยู่ในพระศาสนาจักรทางกายภาพเท่านั้นไม่ได้คงอยู่ด้วยจิตใจ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ 838 พระศาสนาจักรยังรู้ด้วยว่าตนยังมีความสัมพันธ์จากเหตุผลหลายประการกับผู้ที่รับศีลล้างบาปได้ชื่อเป็นคริสตชนแล้ว แต่ไม่ประกาศความเชื่อทุกข้อหรือไม่รักษาเอกภาพความสัมพันธ์กับผู้สืบตำแหน่งจากนักบุญเปโตร คนเหล่านี้ที่เชื่อในพระคริสตเจ้าและรับศีลล้างบาปตามพิธีอย่างถูกต้อง ก็มีความสัมพันธ์แบบหนึ่งกับพระศาสนาจักรคาทอลิกด้วย แม้จะไม่สมบูรณ์ก็ตาม ความสัมพันธ์นี้กับบรรดาพระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์นับเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง จนว่ายังขาดอยู่อีกนิดเดียวที่จะถึงความบริบูรณ์ ซึ่งอนุญาตให้เฉลิมฉลองพิธีบูชาขอบพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันได้
365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า